สวัสดีครับก Boat Used Car ครับวันนี้มาทำเสนอรถไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นครับ รถ FORM ONE นะครับ FORM ONE นะฮะไม่ใช่ FORM ONE นะครับผมให้ดูภายนอกกันก่อนนะครับเรามีอยู่สิบคันมีหลายหลายสีนะครับแต่ผมไม่ดูคันนี้ก่อนครับสีเขียว นะครับวันนี้มาแล้วสามคันครับมีสีเขียวสีน้ำเงินนะครับเออสีฟ้าน้ำทะเลครับผมอ่านะครับแล้วก็เป็นสีน้ำตาล นะครับนี่ครับลูกค้าดูดูกันนะครับ ราคาอยู่ที่แสนกว่าบาทเองครับผม อ่านะครับฉะนั้นใครมี มันเหมาะกับวิ่งในซอยในหมู่บ้านนะครับผม อ่านะครับฉะนั้น ถ้าใครสนใจเนี่ยตอบสอบถามมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถข้างในกันนะครับ คันเร่งเขาอยู่ที่มือนะครับ อยู่ที่มือครับ ไม่อยู่ที่เท้านะครับคันเร่ง ระบบ ไม่มีอะไรมากครับผม เนี่ยฮะคันเร่งเขาอยู่ที่มือครับ นี่ครับ ใช้มือกดเอาธรรมดาครับซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะครับ มีระบบสามสามเกียร์ครับผม นะครับเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ R ครับรถไฟฟ้านะครับ แล้วเข้าเกียร์ N ก็ดึงเบรกมือด้วยนะครับผม เพื่อให้รถไหลนะครับ ลูกค้าดูนะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าครับ นะครับไมล์แท้ครับผม ไมล์แท้ๆนะครับ ตอนนี้ต้องชาร์จไฟนะครับไฟมีแค่สองขีดครับ รถไฟฟ้านะครับ ครับ ดึงเบรกมือลงครับ นะครับแล้วมือเหยียบเบรกครับเท้าเหยียบเบรกครับผม กดเกียร์ D ครับเดินหน้านะครับ ปุ๊บ ฮ่าเดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะเกียร์ D ละ ตรงนี้คันเร่งใช้ได้สองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวานะครับ อ่า กดเลยครับผมซ้ายขวานะฮะ ค่อยๆแตะนะครับเหมือนเราเหยียบเท้านะครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับผม มอเตอร์ไซค์เราใช้บิดใช่ไหมฮะแต่นี่จะใช้ดึงดึงตรงนี้เอาครับเห็นไหมฮะ หรือรถก็เดินหน้าไปแล้วนะครับ ถอยหลังถอยหลังเหมือนกันครับผมเหยียบเบรกก่อนนะครับ แล้วก็กดเกียร์ R ปึ๊บ นะครับแล้วจะขับมือขวาก็มือขวากดขึ้นมาครับ นี่ครับปึ๊บ กดขึ้นมาแรงมันก็ไปเร็วนะครับเหมือนบิดบิดคันเร่งนะครับ อ่าแล้วเราจอดก็กดเกียร์ N นะครับเกียร์ว่างนะครับปึ๊บ ดึงเบรกมือครับเมื่อพายรถไหลครับผม อ่านะครับนี่คือวิธีการใช้รถไฟฟ้า นะครับ แต่รุ่นต่างกันครับ แต่ว่าการใช้งานก็คล้ายๆกันใช่ไหมฮะรถไฟฟ้าก็จะมีอยู่สามเกียร์ครับเนี่ยเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R นะครับรถรถไฟฟ้าเนี่ยครับ นะครับ อ่านะครับ ฉะนั้นใครสนใจเนี่ย เข้ามาดูวันจันทร์นี้เลยได้เลยนะครับ แล้วอยู่คันไหนเนี่ยเดี๋ยววันเสาร์ผมมาถ่ายให้ชมกันอีกทีหนึ่งครับว่า อยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับรถ FORM ONE ไม่ใช่ FORM ONE ครับผม Boat UsedCar ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านครับ รับชม